มาแล้วมาแล้วอีกหนึ่งคันหนึ่งคลิปนะ Toyota Vios นะคันนี้ <laughs> วิ่งวิ่งมาดับเองนะครับ วิ่งวิ่งมาดับเอง ลองดูน้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันเชื้อเพลิง ถือว่ามีอยู่นะครับ ดับเองได้ประมาณสัก1 นาทีแล้วบิดสตาร์ทดูนะครับ ไม่ติดแล้วครับผม ไม่ติดแล้วนะฮะคันนี้ สันนิษฐานเบื้องต้นอาการนี้ปั๊มติ๊กนะฮะ ปั๊มติ๊กพังแน่นอนนะครับ โอ้ ชัดเจนนะครับ ต้องทิ้งไว้จนเครื่องเย็นแล้วค่อยสตาร์ทอีกทีหนึ่งนะครับ กลางถนนเลยนะคันนี้ ชิดซ้าย เข้าข้างทาง โอ้ยมาเสียใกล้ใกล้อู่ ใกล้อู่แถวๆนี้นะฮะ เครื่องมือไม่มี เบื้องต้นมาดูฟิวส์ EFI นะ ตำแหน่ง จุดที่2ตรงนี้นะครับ ฟิวส์ไม่ขาดนะเราดูแล้ว ฟิวส์ไม่ขาด เนาะ Vios คันนี้ปัญหานี้ เดี๋ยวจอดทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้ปั๊มติ๊กมันเย็นลงนะอุณหภูมิได้แล้วลองบิดสตาร์ทดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราหาปั๊มติ๊กมาเปลี่ยน ข้างนอกเลยนะฮะ คันนี้ เข็นเข้าข้างทางนะ <coughs> ทิ้งไว้ประมาณ30 นาทีนะครับ เปิด on บิดสตาร์ทดูนะครับ ติดนะครับผม วิ่งดับไม่มีไฟโชว์นะครับคันนี้น่าจะเกิดจาก น้ำมัน ไม่มาหัวฉีดมากกว่านะคันนี้ก็เดี๋ยว จัดการเปลี่ยนปั๊มติ๊กเลยเบื้องต้นนะฮะไม่ยากนะครับผม กับเคสแบบนี้นะฮะ อ่ะคันนี้สตาร์ทติดแล้วนะกำลังขับกลับต้องทดสอบทดลองไกลๆเลยนะ อาการไม่ออกขับใกล้ๆไม่ออกนะฮะ เครื่องสั่นบางครั้งนั้นเกิดจากแท่นเครื่องนะครับอันนี้ต้องแจ้งอีกทีหนึ่งนะส่วนอาการดับเองของคันนี้คือ ปั๊มติ๊กเป็นปัญหา เบื้องต้นเราจะนำรถกลับไป เพื่อทำการรื้อเปลี่ยนปั๊มติ๊กนะครับ Vios คันนี้นะครับกับปัญหา คือ เขาจะมีอาการวูบก่อนนะครับก่อนที่จะดับนะครับ วูบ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  เรียบร้อย <laughs> ดับแล้ว ถ้าดับปุ๊บต้องจอดทิ้งไว้ประมาณ เดี๋ยวเราจอดเปิดไฟกระพริบก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ มันดับไปแล้วนะครับ สักพักหนึ่งนะอีกนานเลยนะกว่าจะติดนะครับ ยังไม่ถึงบ้านเลยยังไม่ถึงอู่เลยนะดับก่อนซะแล้วนะครับ จะบอกอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือ เรื่องระบบไฟโชว์นะถ้ามีไฟโชว์บนหน้าปัดเป็นรูปเครื่องยนต์อะไรเงี้ย พวกเนี้ยจะเกี่ยวกับ พวกระบบไฟนะเช่นพวกคอยจุดระเบิดอะไรเงี้ย แต่ปั๊มติ๊กนี่เป็นตัวสั่งน้ำมันนะ โค้ด บางครั้งยังไม่ค่อยขึ้นนะครับ จริงๆมันจะดูค่าสดได้ เราลองสตาร์ทดูนะเราดูค่าสดของมันนะก็ จะรู้นะ แต่ว่าให้สังเกตง่ายๆนะให้ FC เราเนี่ยสังเกตเวลา สตาร์ทเครื่องยนต์นะฮะ ถ้าวิ่งไปมีไฟโชว์เนี่ยเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้านะฮะอันนั้นต้องจับโค้ดดูนะแต่อันนี้มันวิ่งดับเองแล้วไฟบนหน้าปัดอะไรก็ไม่โชว์นะ วิ่งวูบดับไปเองเลยนะมันจะมีอาการ เร่งไม่ขึ้นก่อนนะครับ ครั้งแรกนะ กดคันเร่งแล้วเร่งไม่ไปอะไรเงี้ย นะปล่อยไปสักพักหนึ่งดับเองนะอันนี้เกิดจาก ปั๊มติ๊กสร้างแรงดันไม่ได้นะหรือว่าหัวฉีดน้ำมันไม่ดีก็เป็นปัญหาได้นะแต่หัวฉีดส่วนมากเครื่องจะสั่นนะ จะสั่นแบบ เขย่าสั่นเดินไม่นิ่งนะแต่ อาการสั่นของคันนี้มันน้อยมากนะ ก็คันนี้ต้องถอดเปลี่ยนปั๊มติ๊กนะแล้วก็ถอดหัวฉีดออกมา test ก่อนนะครับ เบื้องต้นนะฮะ ประมาณนี้นะครับ มาดูนะ สภาพด้านในให้ทีมงานเรารื้อมาแล้วนะ หรือเตรียมยกออกมาดูแล้วนะ ยกออกมา ปุ๊บ ตัวนี้เป็น Vios gen แรกนะปั๊มติ๊ก ดูสภาพ กองเกินก็ยัง ดูก็ยังใหม่อยู่ถ่ายมาลอง แต่ว่าคราบตรงนี้นะ น่าจะมีปัญหานะฮะ เนี่ย คันนี้ ไม่เคยทำเกี่ยวกับปั๊มติ๊กแน่นอนนะครับ 1,000,000%นะ เดี๋ยวเราจะนำปั๊มติ๊กตัวใหม่ ใส่ลงไปนะแล้วทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ดู แล้วก็ออกวิ่งทดสอบอีกทีหนึ่งโอ้ย เป็นรอยเปื่อยหมดเลย จะเติมมันอะไรมาดูดิดูข้างในดิ น้ำมันก็สกปรก หรือเปล่า ก็ไม่สกปรกนะน้ำมันไม่สกปรกน่าจะ หมดอายุการใช้งานเองนะสำหรับปั๊มติ๊กตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเรานำปั๊มติ๊กมาใส่นะ หลังจากนั้นผมจะวิ่งทดสอบอีกทีนึงนะครับ อ่ะมาดูคันนี้นะครับ เปลี่ยนปั๊มติ๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ สตาร์ทติดชึ่งนะครับ สตาร์ทติดชึ่งเปิดแอร์ทีนี้เหลือวิ่ง ทดสอบนะครับไฟโชว์บนหน้าปัดไม่มีนะครับผม ออกไปลองวิ่งดูสิอย่างน้อยๆ โอ้เมื่อเช้าผมวิ่งอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะชั่วโมงนึงได้อะนะวิ่งไปวิ่งกลับจอดอยู่3รอบ <laughs> โอเคนะเดี๋ยวไปวิ่งทดสอบ ถ้าไม่มีปัญหาคันนี้ จบงานนะครับแต่ก่อนจะวิ่งต้องเติมมันแล้วน้ำมันหมดแล้วครับผม น้ำมันเชื้อเพลิงหมดแล้ว สำหรับ Vios คันนี้นะที่เราแก้ไขปัญหานะครับก็คือ เปลี่ยนปั๊มติ๊กเนาะ แล้วก็ออกมาวิ่งทดสอบอันนี้เติมมันไปประมาณ500นะแล้วก็วิ่ง อย่างน้อยๆคันนี้ต้องมีครึ่งชั่วโมงนะอาการถึงจะออกนะครับ ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งนะก็ต้องวิ่งดูก่อนนะครับ เราต้องทดสอบเงี้ยรถติดด้วยนะแล้วก็ วิ่ง ถนนโล่งๆด้วยนะฮะวิ่งซัดออกไปเลยนะครับก็เดี๋ยว คันนี้ผมจะทดสอบทดลองไปก่อนนะครับ วิ่งไปถึงจังหวัดปทุมธานีก็ประมาณ50 กิโลได้นะครับ เอาสำหรับ Vios คันนี้นะครับ ทดสอบทดลองแล้วเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ไม่เป็นปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะการดับ เองนะไม่มีนะเครื่องยนต์ สั่นสะดุด นะครับ ขณะวิ่งหรือว่าเหยียบแล้วเบ้าไม่มีนะฮะ คันนี้สรุปปัญหาเกิดจาก ปั๊มติ๊กนะฮะ ช็อตนั่นเองนะฮะคือปั๊มติ๊กเนี่ย เสื่อมสภาพนะครับ ทำให้ฟิวส์ด้านหน้าของ ตัวควบคุม EFI นะขาดนะครับ เกิดจากปั๊มติ๊กนั่นเองนะคราวนี้เราจัดการเปลี่ยนปั๊มติ๊กอาการดังกล่าวหายไปหมด นะจบงานแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook นะครับ อู่แง้เจริญการช่างนะครับสำคัญที่สุดคือกระดิ่งนะครับกดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับวันนี้ กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ